นี่คือเห็ดถ่านนะ ฉันว่านี่คือเห็ดถ่าน และนี่คือนี่คือเห็ดถ่านนะ ดอกบรือบระพี่น้อง ดูคือ ฉันว่ามันเห็ดถ่านเด้อพี่น้องเด้อ
บอก ทาน
ใช่ใช่เลย
ทาน
น่าจะเห็ดถ่านนะ ตรงเห็ดถ่านแน่ๆเลย
ดู
แต่ฉันก็เจออีกหนึ่งดอกแล้ว
มันเห็ดทานบ่ละเธอ
ใช่เลย ฉันว่ามัน คือเห็ดถ่านแน่ๆเลย เพราะว่ามันดำ
มันดำบ่
ฉันเลยเรียกว่าเห็ดถ่าน โอ้โหพระเจ้า ดอกนี้มันช่างใหญ่เหลือเกิน พี่น้องเฮา หนึ่งดอกแล้ว นี่คือ เห็ดชนิดเดียวกัน เห็ดถ่านพี่น้องเฮา ครับผม สวยเลย เก็บครับเก็บ นี่คือเห็ดชนิดเดียวกันนะ
เป็นไงอีกดอกนึง เธอ
นี่คือ โอ้ นี่คืออีกหนึ่งดอกนะ ฉันเกือบเหยียบไปแล้ว โอ้พระเจ้า ดอกตุ่มๆเลย นะ แล้วก็นี่ก็คืออีก สองดอก
เอาเลย
โอ้
ไม่เห็น
ว้าว โอ้ตัวนี้ก็ นะ นี่ สองดอก นี่ สามดอกนะ สวยงามเลยนะครับ นี่คือเห็ดถ่าน ฉันดงเจอดงเห็ดถ่านนะ สวยๆนะจ๊ะสามดอก
จะถามแน่นะเธอ
ถ่านแน่ๆ โอ้พระเจ้า นี่คืออีกหนึ่งดอก เจออีกแล้ว นี่คือ เห็ดถ่านชัดๆเลยมันดำ ถ้า
ตอนทางนี้
ถ้าขาวฉันจะเรียกเห็ดสำลีนะ นี่คือเห็ดถ่านนะ เพราะว่ามันดำ โอ้ใช่ใช่ใช่ ปล่อยอีกแล้วพี่น้องโอ้โห ตากินไม่ได้นี่ฉัน หาเลยนะเนี่ย นี่ครับพี่น้องครับ สองดอกครับพี่น้อง สองดอกใหญ่ๆครับผม สองดอกใหญ่ๆแบบสองดอกใหญ่ๆครับ
ตอนอยู่ทางนี้เด้อ
โอ้ สามดอกนี่ว่า สามดอกครับ พี่น้องครับสามดอกงามๆครับผม เห็ดถ่านครับผม สามดอกงามๆครับผม โอ้ดงมันเลย เอาเจออีกแล้วครับผมโอ้โห
มาพี่ดู
เจอแล้วครับโอ้โหดอกใหญ่ๆเลย นะครับ จ้า สองดอกครับ
นี่แต่เห็ดทาน
พระเจ้าดอกนี้ช่างใหญ่เหลือเกิน นี่ครับดอกงามๆเลย
ดอกเห็ดทานมันดอกก็เหลือมันอ่ะก็ได้บ่
โอ้พระเจ้า
ว่าเอาบ่เห็ดทานอ่ะ
นี่
เขาเนาะ
เอา
เขาก็เจียงกินเลย โอ้